สวัสดีจ้า สำบายดีค่ะ FC สุผู้สุคน ที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมทางช่องนําพร ภัทราในขณะนี้นะคะ นําพรก็ยินดีต้อนรับสุผู้สุคนเข้าสู่ช่องนําพร ภัทราคือเก่าเว้าจ่อยๆ นะคะเนาะ มื้อนี้เนาะ มื้อนี้บรรยากาศบ้านนําพรนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นแดดแจ่มแซ่มอยู่ค่ะ FC บ่มีฝนนะ แต่ว่าแดดก็แดดเป็นตาไหม้ผิวเลยไหมคะ FC มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสว่าบรรยากาศดี สิพา FC ของนําพรไปเบิ่งเลาะชมร้านก๋วยเตี๋ยวที่เป็นร้านประจำของนําพรนะคะเนาะ นะคะ ลูกพี่ลูกน้องกัน ที่นี่น้องเขามาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว ตอนนั้นก็บ่ทันได้เป็นที่รู้จักกันหลายปานใด อาศัยที่แบบว่านําพรเป็นคนที่ไปบ่อยนะคะ เป็นคนที่เดินทางบ่อย แล้วก็มีประสบการณ์ในการเข้าร้านอาหารใหญ่ๆ โดยสายงานของนําพร นําพรจะออกไปเดินทางบ่อยๆ ไปแต่ละจังหวัดจังหวัดนะคะเนาะ ไปในสถานที่หลากหลาย นําพรก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะคะ การเฮ็ดน้ำซุปแบบใด การลวกเส้นแบบใด และก็การจัดผักแบบใด ผักชนิดใดที่แบบว่าเป็นที่ชื่นชอบ เป็นที่นิยมของนักกินนักชิมก๋วยเตี๋ยวนะคะ และก็พร้อมกับการตกแต่งร้านนะคะ ร้านนี้เป็นร้านที่แบบว่าทันสมัยพอสมควรนะคะ การตกแต่งร้านและก็เป็นร้านที่สะอาดสะอ้านนะคะ ซึ่งการทำน้ำซุปอิหยังก็ได้ออกมาจากไอเดียและก็แนวความคิดของนําพรที่แบบว่าอยากให้น้องเขาพัฒนาอาชีพของตัวเอง จริงๆ น้องเขาก็เก่งอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าประสบการณ์นะคะ การที่จะเอารสชาติของน้ำซุป หรือการกินก๋วยเตี๋ยวแต่ละพื้นที่มันบ่คือกันนะคะ นําพรก็เลยเอาประสบการณ์จุดนั้น ตอนนี้นะคะ ร้านนี้ได้บ่ต่ำกว่ามื้อละ 4-5 พันนะคะ มื้อนี้เฮาบ่ต้องเว้ากันหลาย ใหญ่กันห่างกับ FC ตามนําพรไปรับชมร้านก๋วยเตี๋ยวประจำนะคะ ของนําพรได้เลยจ้า ค่ะ FC สุผู้สุคน ตอนนี้นําพรกำลังพา FC มาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวของน้องนิดเนาะค่ะเนาะ ร้านก๋วยเตี๋ยวน้องนิดนะคะ อยู่ตรงข้ามกันกับโรงเรียนบ้านจานเนาะค่ะเนาะ ตรงข้ามโรงเรียนบ้านจาน เป็นแยกทางจะเข้าไปวัดชัยมงคลนะแม่ค่ะ FC นี่ค่ะ นี่คือบริเวณร้านของน้องเขานะคะ ก่อนจะถึงหน้าร้านน้องนะคะ ตั้งแต่ก่อนมันเป็นดินเบิดเลยนะคะ เพราะว่าพอร้านน้องได้มีการตกแต่งใหม่เนาะค่ะ มีการตกแต่งร้านใหม่ ก็เลยจากพื้นดินกลายมาเป็นพื้นปูน แล้วก็มีการปรับปรุงหลังคาร้านใหม่นะคะ ตอนที่น้องเขาเปิดร้านใหม่ๆ FC เอ้ย เป็นตาลิโตนนะคะ หลังคามุงจากค่ะพี่น้อง แม่เลี้ยงเดี่ยวอยู่ผู้เดียวนะคะ หลังคามุง มุงใบหญ้าคาน่ะแหมค่ะ FC แม้เวลาหน้าฝนก็บ่ได้ขาย เพราะว่าฝนตกรั่วเนาะ พอน้องมีการปรับปรุงฝีมือนะคะ ปรับปรุงฝีมือการตกแต่งร้านใหม่ ได้ขายดีนะคะ ปรับปรุงน้ำซุปใหม่ สูตรการทำก๋วยเตี๋ยวใหม่ เดี๋ยวนี้เป็นร้านที่ใหญ่ที่สุดในตำบลโนนนาจาน คือร้านน้องนิดนะคะ ที่นี่มาเบิ่งการตกแต่งร้านของน้องนิดเนาะค่ะเนาะ แต่ก่อนร้านเพิ่นบ้านนอกบ้านนอกเซ่อๆ เด้ค่ะ FC บัดทีนี้ป๊าด มาตกแต่งร้านใหม่ เพราะว่าน้ำพรมานั่งติชมน้องนะคะ การติของน้ำพรคือการติเพื่อก่อนะคะ บัดทีนี้น้องเขามีการปรับปรุง เบิ่งไม้ประดับนะคะ เบิ่งนะคะ เนี่ย ตรงเสานะคะ ตรงเสาของร้านนะคะ ตรงมุมเสาของร้านน้องเขาจะตกแต่งด้วยไม้ประดับ ไม้มงคลนะคะ มีหลากหลาย อย่าถามน้ำพรว่าไม้อีหยังแน่นะคะ <laughs> น้ำพรเป็นคนบ่ค่อยจักชื่อไม้ นี่ค่ะ FC นี่คือตรงมุมเสากลางนะคะ เพิ่นเฮ็ดพิลึกพิลือเด้อค่ะ FC เพราะเพิ่นมีเงินแน่ กระถางธรรมดาเพิ่นบ่ใส่เด้อ น้องสาวของน้ำพร เพิ่นเอากระถางใบละ 200 กว่าบาทมาเด้อค่ะ FC น้ำพรว่ามันบ่แม่นกระถางใหญ่ดอก น้ำพรว่ามันเป็นโอ่ง <laughs> เบิ่งแน่ค่ะ FC เบิ่งแน่ เบิ่งต้นไม้นะคะ ทีนี้น้ำพรจะพา FC มาเบิ่งอีกมุมหนึ่ง ถ้าหาก FC ได้ติดตามผลงานของน้ำพรนะคะ รูปของน้ำพรอยู่ในทุกแพลตฟอร์ม FC จำได้บ่คะว่าร้านนี้คือมุมใดนะคะ เนี่ย บริเวณแบ็คกราวด์ที่เป็นมุมถ่ายภาพของน้ำพรก็คือร้านนี้แหละค่ะ FC จำได้บ่คะ นี่ตรงนี้แต่ละมุมนะคะ คือเป็นมุมที่น้ำพรใส่นั่งถ่ายรูปนะคะ คนที่ถ่ายก็คือน้องสาวแม่ค้า พี่น้องเอ้ย อยู่ผู้เดียว ขายผู้เดียว เฮ็ดผู้เดียว ร้านใหญ่ๆ นี่นะคะ ร้านใหญ่ๆ นี่คือน้องนิดเฮ็ดคนเดียวนะคะ ทีนี้น้ำพรจะพา FC ของน้ำพรมาเบิ่งความงามของไม้เนาะค่ะเนาะ ไม้ประดับเด้อค่ะ ไม้ประดับ ไม้มงคล คนเฮานะคะ ถ้าหากมีความเชื่อทางด้านมงคลนะคะเนาะ การเสริมสิริมงคลให้กับร้านค้านะคะ มันก็เป็นขวัญและกำลังใจ และก็อีกอย่างเนาะ เวลาลูกค้าเฮามากิน นั่งกินก๋วยเตี๋ยว นั่งกินอาหารอยู่ร้านเฮานะคะ ก็นี่คือหลักจิตวิทยาอย่างหนึ่ง มันเหมือนกับว่าเขาได้รีแลกซ์ ได้อยู่กับธรรมชาติ ใช่ไหมคะ FC นี่ค่ะ ทุกมื้อนี้นะคะ ร้านน้องนิดนะคะ บ่ต้องถามเลยว่าเจ๊นิดมีเงินหน่อยเงินหลายส่ำใดนะคะ FC ช่วงเวลา 10 โมงขึ้นไป เจ๊นิดเนี่ยบ่ได้อยู่ซื่อๆ แล้วค่ะ ตอนนี้ก็กำลังสาละวนอยู่เนาะค่ะเนาะ กำลังเตรียมผักเตรียมหญ้าเตรียมลวกเนื้อลวกหยังไว้ เพราะว่านางเฮ็ดคนเดียวเด้ค่ะ นี่ค่ะ ตรงบริเวณข้างร้านนะคะ น้องเขาก็ประดับด้วยต้นทองอุไร ซึ่งเป็นไม้ที่น้ำพรนำมาให้น้องเขาเองนะคะ มานั่งบอกเขาแต่งร้านแล้วบ่พอเด้ค่ะ FC ฮ้ายเขานำเด้ ถ้าบ่ได้ใจเจ้าของจ่มให้เขาพร้อมเด้ค่ะ FC นี่ก็คือโต๊ะนะคะ ร้านนี้นําพรการันตีแล้วว่าเป็นร้านที่สะอาดสะอ้านถูกหลักสุขอนามัยนะคะ ได้รับการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุข หรือสาธารณสุขของอำเภอนาคูออกหนังสือรับรองทางด้านโภชนาการว่าเป็นร้านอาหารที่ถูกหลักสุขอนามัยสะอาดสะอ้านนะคะ ทีนี้นําพรจะพา FC ของนําพรมาเบิ่งอีกมุมหนึ่งนะคะ มุมนี้ก็คือเป็นมุมที่นําพรถ่ายภาพนะคะ ใส่ถ่ายภาพทุกๆแพลตฟอร์มที่นําพรโพสต์ไปนะคะ ก็คือร้านน้องสาวของนําพรเองนะคะ อีกมุมหนึ่งนะคะ ซึ่งอยู่ทาง ถ้าหันหน้าไปทางทิศตะวันออกก็อยู่ด้านขวามือของเฮานะคะ ร้านน้องนิดนี่นะคะ อยู่ถนนเชื่อมต่อระหว่างอำเภอกับอำเภอ ระหว่างอำเภอห้วยผึ้งกับอำเภอนาคูนะคะ หรือจะเข้าไปทางอำเภอเขาวง สามารถแวะชิมได้นะคะ ร้านนี้นําพรการันตีเลยว่าเป็นร้านที่สะอาดนะคะ เส้นเหนียวนุ่ม มีทุกรูปแบบของเส้นนะคะ แต่ว่ามื้อนี้นําพรจะนำเสนอ FC มาเนี่ยค่ะ ดอกไม้ นําพรจะแพนให้ FC ได้เห็นบริเวณร้านนะคะ เนี่ยที่เห็นรั้วสีฟ้ากับสีม่วงนั่นก็คือรั้วโรงเรียนบ้านจานนะคะ เป็นทำเลที่เหมาะมากนะคะ แต่เป็นร้านของแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ ตอนนี้เนี่ยเห็นบ่คะ นั่นคือน้องนิดนะคะ กำลังสาละวนเตรียมขายเด้อค่ะพี่น้อง เฮ็ดคนเดียว เฮ็ดคนเดียวทุกอย่างนะคะ แต่ว่านางก็เฮ็ดเงินได้มื้อละ 3-4 พันหรือ 5,000 นะคะ ทั้งๆที่ในหมู่บ้านของนําพรมีร้านก๋วยเตี๋ยวทั้งหมดสามร้านนะคะ แต่ร้านนางมาอันดับหนึ่งเด้ ทีนี้นําพรจะพา FC มาเบิ่งนะคะ มาเบิ่งน้ำซุปแซ่บส่ำใดพี่น้อง น้ำซุปนี่คือไอเดียของนําพรเด้ ทั้งชิมทั้งจ่มเด้ค่ะพี่น้อง น้องเขาปรับปรุงพัฒนาสูตรจนแบบว่าเป็นที่ลงตัวนะคะ เดี๋ยวนี้บ่ต้องห่วงแล้วค่ะ น้ำซุปแซ่บแซ่บ ร้านใหญ่ๆก็ท้าแข่งเลยค่ะนี่ค่ะ เห็นบ่คะนี่ น้ำซุปแซ่บ นี่น้องเขากำลังลวกเลือดไว้นะคะ ตอนนี้มีลูกค้ามาสั่งแล้วแม่นบ่ เฮ็ดใส่ถุงแล้วแม่นบ่ นี่เห็นบ่คะ นี่ลูกค้ามานั่งรอในขณะที่นําพรกำลังถ่ายทำอยู่นะคะ นี่คือบริเวณที่น้องเขาตั้งร้านจัดร้านนะคะ ก็จะมีขนมขบเคี้ยวเนาะ น้องเขาก็ขายน้ำปั่นนำค่ะ FC เห็นบ่คะ ของกินกับก๋วยเตี๋ยวก็มีกากหมูด้วยค่ะ FC เบิ่งเนี่ยค่ะ นี่กากหมูสดใหม่ตลอดนะคะ จะมีแม่ค้าที่เป็นชาวบ้านเขาเจ้าเฮ็ดกากหมูขายส่งตลาดเนาะ ก็เอามาส่งที่ร้านน้องสาวนี่ค่ะ นี่ก็คือเนื้อที่นางลวกไว้นะคะ นางกำลังยากเลยค่ะ นางบ่มีเวลามาสาละวนนำนําพรนะคะ เบิ่งเนี่ยค่ะ ลูกค้านางกำลังสั่งเริ่มเข้ามาตั้งแต่ 9 โมงเศษๆแล้วนะคะ FC นี่ค่ะ นี่เบิ่งผักของนางนะคะ นี่ เห็นไหม ผักของนางสดใหม่นะคะ นางรับจากเกษตรกรนะคะ กลุ่มแม่บ้านที่เขาเป็นชมรมคนปลูกผักเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ รับประกันได้เลยว่าร้านน้องนิดนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวน้องนิดบ่มีสารเคมีนะคะ รับมาจากเกษตรกร จากเจ้าของสวนโดยตรงนะคะ นี่ค่ะ ถ้าผู้ใดผ่านไปผ่านมานะคะ ตรงข้ามโรงเรียนบ้านจาน อย่าลืมแวะเข้ามากินอาหารนะคะ กินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆ สดใหม่ สะอาดถูกหลักอนามัยนะคะเด้อ สถานที่สะอาดสะอ้าน ภาชนะอุปกรณ์ ทุกอย่างสะอาดสะอ้าน บ่สะอาดสะอ้านบ่ได้พี่น้อง นําพรมาเห็นแต่ละเทื่อ นําพรจะต้องมีแต่มุมติเด้อค่ะ จนทุกมื้อนี้ติบ่ลงแล้วค่ะพี่น้อง มีแต่มุมชม จนน้องเขาว่าพี่ชมน้องเกินไปหรือเปล่าว่าซั่น ก็เลยว่าบ่แม่นนะคะ มันแซ่บอีหลี มันสะอาดอีหลี มันลงตัวแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่นําพรจะแพนกล้องให้ FC ได้เบิ่งนะคะ นี่ค่ะ นี่ล่ะค่ะ นี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวของน้องนิดนะคะ น้องนิดที่เป็นมือกล้องส่วนตัวของนําพรนี่นะคะ นี่ค่ะ FC นําพรอยากพา FC มาเบิ่งการจัดวางการตั้งร้านนะคะ ความสะอาดสะอ้านนะคะ การจัดเก็บช้อนส้อม บางร้านนะคะ เพิ่นจะเปิดโพร่ไปเลยนะคะ แต่ของน้องเขานะคะ เนี่ย เขาจะปิดไว้อย่างดีนะคะ ทุกอย่าง ภาชนะทุกอย่างนะคะ แม้ว่าที่ใส่เครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวนะคะ มันจะมีฝาปิดเรียบร้อยอยู่แล้วนะคะ แต่น้องเขาก็ยังมีฝาชีน้อยๆ ครอบไว้นะคะ ครอบไว้ เพราะว่าเป็นการรักษาความสะอาด มาเบิ่งผักสดนะคะ FC สดใหม่ส่ำใด นี่ก็คือผักทุกผักนะ คือเป็นผักของโปรดของนําพร ที่นําพรแบบว่านําพรเป็นนักกินเนาะ เป็นนักกินนักชิม แต่ละร้านใหญ่ๆ นําพรก็เลยแต่ก่อนนะคะ น้องเขาเปิดร้านผักบ่หลากหลายปานนี้ จะมีแต่นี่ค่ะ มีแต่โหระพานะคะ จะมีแต่โหระพากับถั่วงอก นี่นําพรมาให้น้องเขาปรับปรุงใหม่เลยว่า เฮาเพิ่มผักหลากหลาย น้องเขาสั่ง ร้านนี้สลัดแก้วนะคะ FC นี่ค่ะ สลัดสดใหม่ สดใหม่สะอาด ออกมาจากเกษตรกรโดยตรงที่เขาปลูกผักออร์แกนิกนะคะ นี่คือกันมะระ นี่ค่ะ มะระนี่ค่ะ สำหรับคอกินผักนะคะ ผู้ใดอยากกินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆ อร่อยนะคะ มุมนั่งก็สะอาดเลยค่ะ FC นี่นะคะ FC บริเวณนี้คือน้ำนะคะ น้องเขาแบบว่าเนาะ ด้วยจากว่าน้องเขาอยู่ร้านคนเดียวเนาะ น้องเขาก็จะให้แบบว่าลูกค้าบริการตัวเองนะคะ แต่ว่าน้ำน้องเขาบ่ได้เอาน้ำเปล่าเด้อค่ะ เป็นน้ำต้มสมุนไพรนะคะ น้ำต้มสมุนไพรหรือว่าน้ำปานะเนาะ ส่วนมากน้องเขาจะเน้นน้ำใบเตยนะคะ นี่ค่ะ และการตกแต่งร้านก็เป็นการตกแต่งร้านที่แบบว่ากับธรรมชาติ อยู่กับไม้มงคล อยู่กับไม้ประดับนะคะ นี่ค่ะ เป็นจั่งใดล่ะคะ FC หลังจากที่นําพรได้พา FC สุขุสุคนมาย่างเลาะร้านก๋วยเตี๋ยวของน้องนิดเนาะค่ะเนาะ เป็นจั่งใดคะ FC ถูกอกถูกใจกันแน่บ่คะ ถ้าหากถูกอกถูกใจก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เพราะว่าจะได้เป็นกำลังแรงใจในการสร้างสรรค์คลิปต่อๆ ไปนะคะ ฝาก FC อย่าลืมกดกระดิ่ง เพราะว่าจะบ่ได้พลาดในการรับชมการแจ้งเตือนการลงคลิปต่อไป สำหรับ EP นี้นําพรขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า สำบายดีค่ะ FC สุขุสุคน อยู่ดีมีแฮงกันสุขุสุคนกันเด้อจ้า